ดัชมิล โฟร์ อิน วัน Micro Active ประโยชน์เยอะ
ไอ้เจ ไอ้เบน พวกมึงปล่อยกูไปเถอะนะ
กูขอโทษว่ะ มันเป็นหน้าที่ ครั้งที่แล้วที่มึงหนีไปอะทำพวกกูเกือบซวยกันหมด แล้วถ้าครั้งนี้มึงหนีอีก คะแนนกิจกรรมมึงก็จะไม่ครบ แล้วมึงก็จะไม่ได้ติ้งนะเว้ย
โอ้ย กูไม่ outing ก็ได้ แต่กูไม่อยากเป็น พี อาร์ กูไม่ชอบแต่งตัว ไม่ชอบถ่ายรูป
กูขอโทษว่ะ แต่กูปล่อยมึงไปไม่ได้จริงๆเพื่อน พวกกูหวังดีนะเว้ย
อ่ะ โอเค บูธของเราจะเปิดขายเสื้อค่ะ เราเนี่ยได้มีนายแบบสุดฮอตมาถ่ายโปรโมทเสื้อคณะของเราด้วย ซึ่งนายแบบคนนั้นก็คือ
ไม่จริง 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 ไม่จริง
น้องวายค่ะ สายรหัสเทวดาสุดหล่อของเราปีนี้นั่นเองปรบมือ
แล้วก็พี่ไฟฟ้าด้วยครับ
มาได้ไงวะเนี่ย
เอ่อ ไฟฟ้ามาผิดภาคหรือเปล่าคะ
ไม่ผิดนะครับ
แต่ถึงมาผิดเนี่ยก็ไม่ให้กลับแล้วนะคะ
ไม่ได้คิดจะกลับอยู่แล้วครับ
แล้วพี่ไม่ต้องไปประชุมกับภาคตัวเองเหรอครับ
ผ้าไฟฟ้าขายน้ำสมุนไพรอ่ะ กูขี้เกียจไปถือแก้ว กูว่ามันไม่ค่อยคูล
ขอความจริง
ก็มีสายรายงานมาว่ามีเด็กคนหนึ่งทำหน้าตาง่วงๆกำลังจะร้องไห้เพราะโดนจับถ่ายแบบ กูก็เลยมาตกระกำลำบากเพื่อนนี่ไง
ก็ถ้าลำบากมากอ่ะ ก็ไม่ต้องทำ
ลำบากอะนิดเดียว แต่มีความสุขอะมากมาก
ของไฟฟ้ากับน้องวายไซส์ L ทั้งคู่เลยนะคะ ตัวเท่ากันเลย แต่น้องวายตัวบางกว่านิดนึง
บางจริง เราเคยกอดแล้ว
พี่ไฟฟ้า
แล้วนี่เราถ่ายแบบกันมาไหนเหรอมิม
ไฟฟ้าจำชื่อเราได้ด้วยเหรอ
จำได้ดิ ก็เราเคยเจอกันช่วงประถมนิเทศไง
ดีใจจัง ไม่คิดว่าจะจำได้แล้วเนี่ย
ใครมันจะไปลืม นี่นี่มิมไม่บอกเลยเลยนะว่าสรุปแล้วเราถ่ายแบบวันไหนอะ
น่าจะอาทิตย์หน้าเลยไฟฟ้ารอเสื้อ mock up มาถึงก่อน ขอบคุณไฟฟ้ามากนะ ขอบคุณน้องวายด้วยนะคะ
จ้าบ๊ายบายจ้า ไปกินข้าวกัน
ผมนัดเพื่อนไว้แล้ว
เพื่อนมึงกลับไปหมดแล้ว
ฮะ ได้ไงอะ
กูเป็นคนบอกให้กลับเองอ่ะ กูสัญญากับไอ้เจเบนไว้แล้วว่าเดี๋ยวเราไปส่งมึงที่หอ
งั้นเราก็กลับหอ
กลับหอน้องวายหลังจากกินข้าวเสร็จ
นี่มันมัดมือชกนี่
มัดมือชกแล้วมัดใจด้วยได้ปะล่ะ ไปไปไปกินข้าวกัน
อาหารได้แล้วครับ เอ้า มาอีกแล้ว Again and again and again สวัสดีครับพี่ฟิลิป
สวัสดีครับ โห น้องคนนี้นี่ไม่ต้องขอเก้าอี้เสริมเลยเนี่ย พิเศษนะเราอ่ะ
พี่หมายถึง
พูดมากเกินไปแล้วอย่าอู้กลับไปทำงานไป
อ๋อโอเคครับได้ครับทานให้อร่อยนะครับ
กินสิ อันนี้อร่อยนะ
เรากินข้าวด้วยกันครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะ
ถามทำไมอะ
พอมาที่นี่ทีไร ผมก็นึกถึงสมุดเล่มนั้นขึ้นมา แต่ไม่ได้เอามา
ลืมเอามาก็ไม่มีการติ๊กย้อนหลังนะอย่าลืมกด
เพราะจำกฎได้ไง เลยไม่ได้เอามา
หมายความว่าไง
ก็ผมอยากกินข้าวฟรีน้ำฟรี แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆไม่ใช่แค่ห้าครั้งสิบครั้งเหมือนที่พี่เขียนไว้ในสมุด
แหม นี่คือกะจะให้กูหมดตัวเลยว่างั้น แต่ไม่เป็นไร กูเลี้ยงมึงได้ตลอดชีวิตเลย ฮัลโหลครับพ่อ พรุ่งนี้ไม่ว่างเลยอะครับ น่าจะกลับไปไม่ทันกินข้าวเย็นนะครับ ฝากบอกแม่ด้วยนะครับว่าวันหลังแล้วกัน ครับ ครับสวัสดีครับ
คุณแม่กลับมาแล้วเหรอครับ
อืมกลับมาพรุ่งนี้บ่ายอะ
พี่ไฟฟ้าไม่ไปรับเหรอ
ไม่อะ ลูกแกต้องเยอะแยะให้คนอื่นผมทำบ้าง
ยังไม่หายงอนอีกเหรอครับ
กูแค่คนอื่นมาเยอะแล้วอะ อยาก save ใจตัวเองบ้าง
โอเค ดีแล้ว
กูไม่ได้งี่เง่าเกินไปใช่ปะ
ไม่นะครับ เก่งมาก
เก่งมากเลยเหรอ
ใช่ครับ เก่งมาก
ที่เก่งขนาดนี้ได้เนี่ย ก็เพราะมีมึงอยู่ข้างๆไง กินข้าวแล้ว
อืม
มึงยิ้มอะไรนักหนาวะ
ก็ คลิปมันตลกอ่ะ
โทรศัพท์มึงกลับหัวแล้วยังไม่ปลดล็อกด้วย ช่วงเนี้ย มึงดูมีออร่าความรักออกมาจากตัวนะ
เวอร์ไปละ คนที่ไม่ใช่การ์ตูนจะได้มีออร่าออกมาจากตัว
กูพูดจริงๆนะมึงอาจจะยังไม่รู้ตัว แต่กูจะบอกให้ว่ามึงอ่ะ กลับมาสดใสเหมือนเดิมแล้วนะจ๊ะน้องวาย
จริงเหรอ
แล้วก็อย่าลืมไปขอบคุณพี่ไฟฟ้าเยอะๆนะจ๊ะ
อืม
มึงรีบไปไหนบ้ายวาย
ไม่นะ
แล้วมึงไม่ได้นัดพี่ไฟฟ้าไว้เหรอ
จะนัดอะไรกันทุกวันจ้า
จ้า
ทำไม พวกมึงจะนัดกูไปไหนหรือไง
รุ่นพี่เขาให้กูช่วยเอารถไปขนของทำบูธกูเลยจะชวนไปเป็นเพื่อน
นี่พวกมึงอยู่ฝ่ายศิลป์เหรอ
เออดิ กูกับไอเจช่วยกันทำบูธ ใครจะไปสบายแบบมึงล่ะในแบบ
ก็ถ้าเลือกได้อะกูก็อยากทำบูธกับพวกมึงมากกว่า
งั้นไปทำด้วยกันเลยมา
ตอนนี้เลยเหรอ
ไป รอบสุดท้ายแล้วใช่ป่าวะ
เสร็จแล้วเนี่ยไปกลับกันเถอะ
ไปเถอะพวกมึง กูมันโคตรเหนียวตัวอยากอาบน้ำเลย
เชี่ย
อะไรวะ
พี่รบกวนขนไม้อีกรอบนึงสิ วางไว้ให้ใต้ตึกคณะแล้วจ้า
เชี่ย เออกูขอใช้สิทธิ์ในแบบกลับตอนนี้ได้เลยป่าวะ
ไม่ได้
ไม่ได้โอ๊ะโอ๊ะให้กูไปเถอะนะเพื่อนนะ
อยู่แบบต่อ
ให้กูไปเถอะนะเพื่อนนะ
ไม่ได้
ไม่ได้
โอ้โห
เออ
พวกมึง กลับเถอะ
ขอพักให้มึงดี กูเมื่อยจนไม่มีแรงเหยียบคันเร่งแล้วเนี่ย
เออ
อืม กูว่า เอากลับไปเถอะกูมีแรงแล้วเนี่ย
พวกมึงเป็นไรวะ ทำอย่างกับเห็นพี่
มาแล้วจ้ะผีที่หล่อที่สุดในโลกยังไงเด็กๆดึกๆแล้วทำไมไม่ยอมกลับบ้านนะ
พี่ไฟฟ้า
กำลังขนของทำบูธอยู่อะครับแต่เสร็จแล้วกำลังจะกลับ
แล้วพี่ไฟฟ้าเสร็จยังครับเดินกลับพร้อมกับผมไหมเดินคนเดียวอ่ะมันวังเวงนะพี่
กูยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยวจะไปจัดของต่อแล้วเนี่ยพวกมึงกลับไปก่อนเลยกลับไปดี
มึงว่าพี่เขาแปลกๆป่าวะ
กูว่าเขาน่าจะอยู่อีกนานเลยมึงอยากจะอยู่เป็น
โอ้โหไอ้นี่เมื่อกี้มันยังบ่นอยู่เลยว่าอยากกลับหอ
ไปเถอะเพื่อนมึงอ่ะน่าจะอีกนาน
แม่กูกลับมาแล้วอ่ะ นี่จะลากกูไปกินข้าวให้ได้เลย วันก่อนนี่ตามกูไปถึงคอนโดเลยนะ
พี่ก็เลยมาหลบอยู่ที่เนี่ยนะ
อย่างน้อยก็ได้ทำงานอ่ะไม่ต้องคิดฟุ้งซ่านนะ
แล้วทำไมไม่โทรหาผมล่ะครับ จะมาอยู่คนเดียวทำไม
แล้วทำไมมึงไม่กลับกับเพื่อน
ก็ผมจะอยู่เป็นเพื่อนพี่ไง
ก็เพราะมีมึงนี่ไงกูถึงอยู่คนเดียวไม่ได้เนี่ย
ก็พี่มีผมแล้ว จะอยู่คนเดียวทำไมล่ะครับ
เดี๋ยวนี้คารมคมคายนะ
ผมพูดความจริง
น่ารักครับ เออไหนๆมึงก็อยู่แล้วเดี๋ยวช่วยไปดูกูซ้อมโชว์หน่อยดิ
โชว์อะไรครับ
ก็ Engineer Market ไงคือกูรับปากกับรุ่นพี่ไว้ว่าจะไปขึ้นโชว์ ไปเลยไหม ไป
อืม
ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โอเคแล้วครับ
อย่าลืมเต้นด้วยนะครับน้องวาย
รีบร้องเพลงได้แล้ว
<coughs> กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยไม่เอา เชยมาก
แล้วมันต้องแบบไหนครับ
แค่พี่เดินขึ้นมาแล้วก็ยิ้มยิ้มเนี่ย คนก็หลงเสน่ห์จะตายแล้ว
แค่นั้นเลยเหรอ
อืม
เป็นไงครับ หลงเสน่ห์หรือยัง
ร้องเพลงได้แล้ว
แต่ฉันไม่เคยเจอเธอยิ้มมาแต่ฉันไม่เคยได้สบสายตาตอนที่เธอเพลอตอนที่เธอเขิน ถ้าฉันไม่บังเอิญอยู่ตรงนั้นจะแม้ว่าเราเป็นแค่คนอื่นไกลจะแม้ว่าเธอไม่ดีกับฉันมากมายคงจะไม่เพลอคิดไปมากเกินจะไม่บังเอิญอยู่ตรงนี้พยายามแล้วจะไม่คิดจะไม่คิดแต่มันก็ไม่ง่ายเลยสักนิดเลยสักนิดอยากจะเป็นเพียงแค่เพื่อนสนิทรู้ว่าไม่มีสิทธิ์ติดที่ใจไม่ฟัง ใกล้กันเธอไม่คิดไกลใกล้กันที่จะห้ามใจคนใกล้ตัวของเธอคือหวั่นไหว พอเข้าใจบ้างไหมเธอใกล้เธอมากสักเท่าไรยิ่งดูเหมือนจะแสนไกล ถ้าวันหนึ่งเก็บไว้ไม่ไหวอย่าโกรธได้ไหม ที่ฉันคิดไกลเธอ
น้องวาย พี่ร้องเพลงพอไหมพอไหม น้องวาย น้องวายน้องวาย เหม่ออะไรอะเมื่อกี้พี่ถามอะไรไปก็ไม่ได้ยิน
เมื่อกี้ พี่ถามว่าอะไรนะครับ
พี่ถามว่าพี่ร้องเพอไหม
วันงานหลังจากพี่ร้องเพลงจบเนี่ย ต้องมีคนชอบพี่เยอะขึ้นมากๆแน่เลย
ทำไมคิดงั้นนะ
ก็เพราะ
เพราะวายชอบพี่เหรอ
ก็ ตอนที่พี่ร้องเพลงแล้วมองลงมา มันดูมีเสน่ห์มากเลย ทั้ง เสียงร้อง ทั้งรอยยิ้ม ละสายตาไม่ได้เลย
เมื่อกี้วายรู้สึกแบบนั้นเหรอ เพิ่งรู้สึกเมื่อกี้หรือว่า รู้สึกตั้งนานแล้ว
ทำไมถามแบบนี้ครับ
เพราะพี่รู้สึกตั้งนานแล้ว ละสายตาไม่ได้จริงๆด้วย พี่ชอบวายนะ จะขอใครสักคนหนึ่งเป็นแฟนต้องทำยังไงเขาถึงจะประทับใจ
ไม่ใช่ present เสื้อแล้ว อันนี้
ก็ต้องมีดอกไม้สักช่อ แล้วก็บอกให้คนทั้งโลกรู้แบบตะโกนเลยนะ
กูจะตะโกนให้ลั่นเวทีเลย
ฮะ ขอเป็นแฟนเนี่ยนะ เราซ้อมโชว์นี่มันต้องยิ้มขนาดนี้เลยเหรอ
บ้า
ผมอยากอยู่ข้างๆพี่ไฟฟ้า
กูเข้าใจแล้ว
อยากให้เราลองทดลองรักกันก่อนทดลองคบกันก่อนไม่คิดอ้อมค้อม อะไรอยากให้เราลองปล่อยใจรักกันก่อนไม่ต้องกังวลในวันไหวตามสบายก่อนที่รักของเราจะเริ่มต้นจริงจัง